กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม SD Gundam G Generation Eternal หลังจากที่มีการประกาศในส่วนของ trailer เฉลิมฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับผม SD Gundam ของเราก็แน่นอนครับผมวันนี้จะมาประกาศในส่วนของตู้ Limited กันนะครับนะว่าในตู้ครบรอบครึ่งปีครับผมนะรอบนี้มีใครบ้างนะครับนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
これ以上邪魔をするのなら。
ก็เรียบร้อยครับผมแทบจะรับประกันตัวแตกกันได้เลยครับ เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองกาชาครบรอบครึ่งปีรอบนี้ครับผมนะมีตู้ limited ทั้งหมด สอง ตู้นะครับผมก็คือตู้ของ Unicorn Gundam Destroy Mode Awaken นะครับผมนะมาในฐานะ type support ครับ อีกอันนึงครับผมก็จะเป็น Burning Gundam หรือก็คือ God Gundam A ครับผมนะมาในส่วนของ type โจมตีนะครับนะรอบนี้มี limited สองตัวก็เตรียมตัวเตรียมเพชรกันให้พร้อมนะครับ เรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึงครับผมว่าตัวของ Unicorn Gundam เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ tag อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือในส่วนของหุ่น support ครับผมนะที่เป็นระดับ ยู อาร์ ณ ปัจจุบันที่เกมเรามีกันนะ และแน่นอนครับผมว่าตัวดั้งเดิมครับผมในส่วนของ Unicorn Gundam ก็จะอยู่ในส่วนของซีรีส์ Lightning Fast นะครับนะ ซึ่ง Lightning Fast เนี่ยต้องยอมรับครับผมว่าณปัจจุบันนี้ตัว support ครับผมนะค่อนข้างถือว่าน้อยมากนะครับนะ Lightning Fast เนี่ยปัจจุบันครับผมนะที่เป็นในส่วนของตัว support ก็มีอยู่แค่ สอง ตัวเท่านั้นครับผมก็คือตัวของ New Gundam นะครับผมแล้วก็ อ่า Force Impulse นะครับผมนะดังนั้นครับต้องบอกว่าตัวของยูนิคอร์นที่เข้ามาครับผมมีโอกาสสูงนะย้ำว่ามีโอกาสสูงเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าตัวของซีรีส์ที่เป็นในส่วนของ Lightning Fast และก็เป็นในส่วนของ Type อ่า support เนี่ยยังถือว่ามีน้อยมากเลยนะครับผมนะหากไปเทียบกับในส่วนของซีรีส์อื่นนะครับนะถ้าเป็นในส่วนของซีรีส์อื่นเนี่ยตัวของอ่า One Shot Killer นะครับผมนะจะมีถึง เจ็ด ตัวเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวท้ายเดียวครับผมนะก็จะมีอยู่ สอง ตัวแล้วก็ Unstoppable ครับผมนะมีอยู่ หก ตัวเลยครับนะดังนั้นมีโอกาสสูงครับผมนะที่จะลงในส่วนของตัว Lightning Fast ด้วย แล้วก็ตัวของ Unicorn ร่างแรกเนี่ยก็สังกัด tag นี้ด้วยนะ ก็จะเสริมตัวส่วนนี้ได้ดีมากนะครับนะ หากต้องการเติมเงินเกม SD Gundam G Generation Eternal ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ Inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย มาต่อกันในส่วนของ Burning Gundam นะครับผมนะ โดยปกติแล้ว Burning Gundam เนี่ยจะสังกัดในส่วนของซีรีส์ G Gundam และ G Gundam ครับผมนะก็จะมีในส่วนของ Master Gundam ครับผมนะ โดย Master Gundam ก่อนหน้านี้จะสังกัดในส่วนของ tag Lightning Fast นะครับนะ แต่เอาจริงต้องบอกไว้ก่อนว่า Lightning Fast ในส่วนของอ่า tag สายโจมตีนะครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าออกมาเยอะมากอยู่แล้วนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับผมนะถ้าเกิด Lightning Fast ที่เป็นสังกัด type โจมตีนะครับผมนะมีเยอะมากครับผมนะมีถึง หก ตัวเลยนะก็จะปัจจุบันนี้ก็จะมีตัวของเซตาดิวนะครับผมยูนิคอนนะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของมาสเตอร์แล้วก็แคสวาพวกนี้ข้ามไปได้ครับ ดังนั้นเนี่ยหลักๆเลยก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมนะที่เป็นในส่วนของตู้ในส่วนของ tag สายโจมตี ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าตอนนี้มี tag อันไหนบ้างครับผมเนี่ยที่มีหุ่นน้อยบ้างนะครับผมนะหลักๆก็จะมีตัวของทัชเอลนะครับผมนะที่ถือว่าน้อยมากนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Unstoppable นะครับผมนะที่ถือว่าน้อยอยู่นะดังนั้นครับผมนะแต่เอาจริงเนี่ยตัวของก้อนแกนดั้มเนี่ยไม่น่าสังกัดนั้นในส่วนของทัชเอลนะครับนะหลักๆเนี่ยมันน่าจะมีลงในส่วนของ One Shot นะครับผมนะ One Shot Killer นะครับผมนะกับตัวของ Unstoppable อย่างมาก แต่เอาจริงเนี่ยถ้าเกิดวันเป็น One Shot นะครับผมนะมันจะกลายเป็นว่า One Shot ตอนนี้ถือครองตู้ Limited ไปถึง สอง ตู้เลยนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าใครที่เป็นซีรีส์ One Shot Killer ครับผมนะเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะชี้ให้มันลง One Shot แหละเพราะว่า damage โจมตีอลังการงานสร้างอย่างมากเลยครับนะดังนั้นผมเชียร์ครับผมนะให้ก็แกดัมลง One Shot นะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่ลง One Shot ก็อาจจะไปลงในส่วน Unstop ก็ได้นะครับอันนี้ก็รอดูหน้าตู้เอากันแล้วกันนะครับนะแต่ขอเชียร์ครับนะใครคิดว่าก็แกดัมจะลง tag อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อกันในส่วนของแกนดัม เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมนะ รอบนี้มาเป็น type ป้องกันครับผมนะ เรียกว่าหลุดโผไปพอสมควรครับผม ตอนแรกนึกว่าจะไปสังกัดในส่วนของ type support อีกนะ คนขับครับผมก็เป็นคินเคดู ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าซีบุ๊กอาโนก่อนนะครับนะ โดยต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประเภทเน้นการคล่องตัวเป็นที่ตั้ง ดังนั้นเนี่ย tag ที่เราคิดว่าจะเดาครับผมว่าหุ่นตัวนี้จะได้เนี่ยก็น่าจะสังกัดในส่วนของตัว Lightning Fast นะครับนะแต่หากเราครับผมมาเทียบในส่วนของตารางนะครับผมณปัจจุบันนี้ครับหุ่นที่สังกัดในส่วนของ Lightning Fast นะครับผมนะที่เป็นแท้งนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะถือว่า น้อยมากเลยก็ว่าได้นะครับนะ อันนี้คือในส่วนของหุ่นครับผม tag Lightning Fast นะครับผมในยุคปัจจุบันนี้นะ อ่านะครับผมนะ Lightning Fast ครับผมนะที่เป็นในส่วนของแท้งนะครับผมนะก็จะมี สอง ตัวครับผมก็คือตัวของอ่า Full Armor นะครับผมนะของ Thunderbolt นะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นบาบาทอสนะซึ่งต้องบอกว่าเอยอันนี้ก็หุ่นก็ไม่ได้ tag เยอะอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับนะในส่วนของอ่าลองมาครับผมเนี่ยที่น่าสนใจครับผมก็จะเป็นอ่า Unstoppable ครับผมนะก็จะมีในส่วนของตัว Full Armor Gundam นะครับผมนี่คือน้อยที่สุดแล้วนะแล้วก็ลองมาครับผมก็คือในส่วนของ One Shot Killer นะครับนะ One Shot Killer เนี่ยก็จะมีแค่จัสติสเอาเดียวนะส่วนไอ้ Hyperion อันนี้เป็นหุ่นที่ craft เอา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดจะไล่จริงครับผมนะหุ่นที่สังกัดได้นะครับผมนะก็มีสู่สองสังกัดนะก็คือ Unstoppable นะครับผมนะกับตัวของอ่าไอ้นี่ครับผมกับ One Shot Killer นะครับผมนะคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดละนะเพราะว่ามีน้อยมากนะครับนะถ้าเกิดจะมาเสริมตัวส่วนนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ส่วน Lightning Fast เนี่ยหลักๆเลยนะครับผมนะเขาจะมี สอง ตัวอยู่แล้วนะอือฮึ กับปาลุ้นเอาแล้วกันนะครับนะ Lightning Fast เนี่ยผมอยากจะเชียร์ Lightning Fast นะแต่ว่า Lightning Fast ปัจจุบันออกมาเยอะแล้วไง แล้วก็ในส่วนของ Unstoppable นะครับผมนะมันก็ยังไม่มีหุ่นที่ออกมาใช้งานจริงจังได้เลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีหุ่น Unstop ครับผมเข้ามาเสริมอีกสักนิดนึงนะครับผมนะมันจะทำให้balance ได้ดีมากเลยครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ต่อไปก็จะพูดในส่วนของตัวยานแม่กันสักนิดนึง ในส่วนของตัวยานแม่ครับผมเรายังไม่ทราบนะว่าจะเป็น limited หรือไม่นะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น limited ได้ครับผมนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะว่าตอนนี้ครับผมนอกจากลักคายนะครับผมนะซึ่งเป็นยานแม่ limited ที่มีการบวก stat ของ One Shot Killer มากที่สุดแล้วนะก็ยังไม่มีในส่วนของยานแม่ limited ตัวไหนเลยครับผมนะที่ดูดีนะครับผมนะเพราะว่าที่เหลือก็คือใช้งานยากหมดเลยครับนะดังนั้นถ้าเกิดมียานแม่ครับผมนะสังกัด tag สวยๆครับผมนะอย่างเช่นพวก Lightning Fast Unstoppable หรือ Touch Deal ครับผมนะออกมาก็จะทำให้ดีมากเลยครับนะโอเคสำหรับรอบนี้ก็มาพูดคุยประมาณเที่ยวทีกันแล้วกัน หากชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับตู้กาชาจะเข้ามาในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับผมนะก็ใครที่สนใจครับผมนะก็มารอรับชมกันได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์กดกาชาวันนั้นกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย